เออข่อยนำคือกันได้ผู้นี้กันเนาะ
แล้ว
โอ้ย บ่ให้เจ้าคิดอุกคิดอ่างได้ล่ะเอ้ยให้เจ้าตั้งมุกตั้งใจได้นี่เพิ่นสิพาเจ้าไปรักษาเนาะປິ່นปัว
โอ้ยก็ง่ายๆนึงซะนี่เนาะเออหั่นเด้สมว่าผู้ชำนาญเนาะ ผู้ชำนาญน่ะแป๊บเดียวนึง
นี่ก็ซ้ำแพทย์ผู้หนึ่งเด้เนาะ
เออ
โอ้ย
บัดคือผู้ข่อยบ่ชำนาญน่ะแค่เปลี่ยนแพมเพิร์สซื่อๆก็ตนสิเป็นอื่น ถือว่าเรียบร้อยเนาะ อันผ้าห่มน่ะเดี๋ยวค่อยเก็บเรียงกันก็ได้ล่ะ อาหารพับนะลูกพับแล้วก็ช่างเตรียม เอาล่ะ เอาไปเตรียมพับ
เรียบร้อย
อืม อ่ะไปพี่น้อง เก็บเอาล่ะเอ้ยเครื่องของนะพับเอาบัดนี้ เอาหายแล้วบัดนี้
หายเลยเนาะ
อ้าย บัดนี้ก็สิได้นำส่งน้องแตลงแข่งพี่น้องเอ้ย
มีแต่ให้มันเพิ่นมาวนแล้วเนาะ
อ้าวเพิ่นว่าบ่วนนำเพิ่นว่าไปเอาเงินนำเพิ่นแต่กลางคืนพู้น
ฮะ
เว้าก็สิได้อยู่
เป็นอะไรก็เอ้ยอันน่ะโทรถามพ่อบ้านนะเรื่องเฮ็ดอันใบยั่งยืนนะ
ไปเอาเงินนะ
เอาเงินที่มอบให้น้องเตให้เด้ที่เงินเพิ่นกอบคู่กรณีเสียให้ เพิ่นว่าสิมาส่งเอาตอนเช้าแล้วไปเอากลางคืน
อ่า
แต่เพิ่นบ่พอใจบ่
ก็
ประมาณนั้น
ก็เฮาก็บ่ฮู้เนาะเพิ่นแล้วเนาะเพิ่นเว้ามาแนวนี้
อืม
แล้วก็แล้วแต่
แล้ววันนี้เพิ่นบ่วันแล้วญาติเพิ่น
ไปซะไป
ญาติก็บ่มา
เนาะเฮ็ดได้ซะ
เฮาก็บ่อยากเว้าหลาย
หึ
อ่า
ไปบ่เว้าก็อย่าบ่เว้าก็อย่าอย่าละเรื่องนั้นเนาะ
มีแต่ลงไปเองแล้วตามเวรตามกรรมเนี่ยว่าไปที่ละทาง
ไปตามเวรตามกรรมไม่ได้ได้ซะ
นี่นะจ๊ะ มีแต่ให้มันปลอดภัยหั้นแหละ มีแต่เอ้ยสิเมื่อก่อนเด้อแต่เด้อบัดนี้เด้อ
อืม
มันดีเช้าแล้วสู้เอาแล้วบัดนี้
หายเลย ใจสู้หั้นแหละน้องเอ้ยเฮ็ดแนวใดซะ ก็ยังมีอ้ายๆเอื้อยเด้เนาะเพิ่นก็ยังอันนี้เด้เต้นแล่นให้อยู่หั้นน่ะ
และไอ้น้องก็บ่วนนำแหละ มันบ่เป็นหยังดอกเมื่อถ้าคุณก็สิไปแวะเบิ่งดอกไม้ให้เฮาก็ได้
ไป เนาะ
โดย ตกใจแทนนะพี่น้องเลยเนาะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้
ไป ตำรวจเพิ่นมา
ครับพอแล้ว
อืม
โอเคโอเคไปไป
บัดนี้ทาง
ไป
รถกู้ภัยเพิ่นสิมาเอาพี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้รอทางรถกู้ภัยมาแล้วก็สิได้ลงแข่ง สู้ได้ล่ะเอ้ยเฮ็ดได้ซะ
ดีอยู่ดอกเพิ่นบ่ถิ่มดอกเนาะคนทั้งคนเพิ่นก็
อืม บ่ถิ่มดอก นี่ยังมีเอื้อยอ้ายเพิ่นเด้ยังเต้นแล่นซอยอยู่ได้นี่เนาะ
มีแต่ตั้งใจแล้วก็สู้เอาเองแล้วเฮ็ดได้ซะ
อืม อืม
ลูกสาวไว้ท่านได้ท่านเฮ็ดก็เฮ็ดไปก่อน
อืม คันบ่แม่นญาติพี่น้องเพิ่นยังสู้ซนน่ะ เต้นแล่นซอยเจ้าเจ้าผู้คนเจ็บต้องสู้ได้ล่ะเอ้ย เออ เออ ต้องหลายคู่หลายคนคือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยการสิเฮ็ดไปยั่งยืน ลงไปก็เฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
มีแต่ไปเคลียร์อยู่พุ่นเนาะ
เคลียร์ทางโรงหมอแขวงเนาะอืม
แล้วเพิ่นก็ให้แก้ไขทางนั้นเอา
เออ เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะว่า สำมะโนครัวก็บ่มีพี่น้องมันก็เลยยากตัวนี้แหละ สิลงไปรักษาอยู่แขวงต่อก็ได้
เพราะว่าบ่สิที่สำมะโนครัวนี่เพิ่นอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อันนี้ก็
ย้ายตลอดจังได๋ดงแงวเนาะโนนสัน
อืม โดย โดย
แล้วก็ย้ายไปอยู่พุ่นอีกหั้นนะ
เป็นคนไปเรื่อยๆหั้นนะก็
แบบยังบ่มีจุดหมาย
เออ แม่น ทางสาวแพงเพิ่นสบายดีเด้อสาวแพงเด้อ
สบายดี
เด้อ มานำกันได้พี่น้องเอ้ย
สิหายจังได๋เอื้อยสิหายนำ
เออข้อยนำคือกันได้ผู้นี้ก็เนาะ จะกลุ้มใจหยังบ่ล่ะ
เป็นหยัง
คิดนำเงินนำคำบ่หรือว่าแนวใดคันลงไปพุ่นน่ะนะ
เพิ่นเว้าหยัง
เพิ่นเว้าหยังน้องบอย
อุกใจว่าบ่มีไผมาเบิ่ง
อุกใจบ่มีคนมาเบิ่ง
อ๋อคันคือลงพุ่นน่ะอุกใจบ่มีคนลงเบิ่ง
อุกใจแบบบ่มีคนมาเบิ่งมาหยังพี่น้องบ่มาเบิ่งมาต้อน
บ่กับมันก็คือเว้าหั้นแหละมันอยู่ไกลเนาะคือพี่น้องหยังก็อันนั้นนะ
ก็บ่เป็นหยังเขาอ้ายเขาหยังเขาก็แล่นนำอยู่เด้เขาอ้ายเขาเอื้อยเขาก็แล่นนำ
เออ มีแต่ว่าช่วงมันจำเป็นก็เบิ่งกันสองผัวเมียก่อนหั้นแหละล่ะเฮ็ดได้ได้ซะ
ง่ายซะ
ทำอยู่ในชิโน่บัดใครแต่ว่า
มีแต่ว่าเอาแบบซี่เนาะบ่ต้องให้คิดหยังหลายเพราะว่าหมออยู่พุ่นน่ะเพิ่นสิเบิ่งหรือเพิ่น
เออ
อืม
คันเพิ่นได้
อ้อๆถึกตีนแล้วเด้เนาะตั้งใกล้
ถ้าเพิ่นได้ผ่าตัดแล้วน่ะเพิ่นสิเบิ่งดีดูแลดีกว่านี้อีก
<laughs> ตกใจเลยเนาะ เออ แม่น
อันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ผ่าแล้วเพิ่นสิบ่สนใจเฮาปานใดคันเฮาได้ผ่าตัดแล้วเพิ่นสิคอยมาดูแลเฮาหมออยู่พุ่นน่ะ
บ่เพิ่นคิดตอนนี้คือตำค่อยน้อยใจคืออยู่ในนี่มันหลายคู่หลายคนมาหา
แม่น
บัดลงพุ่นมันสิบ่มีเด้บัดนี้เออมันก็
นั่นแหละบ่เจ้าบ่ต้องคิดหลายดอกเดี๋ยวเอื้อยก็สิคอยลงไปเบิ่งเรื่อยอยู่ดอก
เออ ก็บ่ป้าบ่ถิ่มดอกหลายบ่ต้องคิดก็อย่ามีแต่ว่าช่วงมันเป็นก็เฮ็ดให้ได้ใจสู้แล้วก็เบิ่งแยงสองผัวเมียเจ้าหั้นแหละก่อนเฮ็ดได้ได้ซะเนาะเออ
ผ่าตัดแล้ว
จูเอื้อยก็บ่ป้าบ่ถิ่มดอกเออคันได้ลงไปพุ่นก็ไปอยู่
อันนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ผ่ามันบ่มีแผลมีหยังเพิ่นก็บ่ได้ใส่ใจปานใด
มีแต่ใส่ยาใส่ยาใส่ยา
มีแต่มาใส่ยา
เพิ่นก็คอยติดตามใส่ยาแต่พอผ่าตัดเพิ่นก็พาล้างบาดล้างแผลตาม
อืม อืม
ตามแบบ
คันว่าเราได้ผ่าตัดแล้วก็โล่งแหละเนาะเออมันยังตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยมัน
นั่นแหละ บ่ยาวเพิ่นเว้าหั้นแหละโอ้ยมานอนเบิ่งมันอกคันอกคันโอ๊ยเจ็บปวดนี่มันก็เป็นไปบ่ได้หั้นนะ
เมื่อก็ตั้งแต่แล้ววันนี้
เอาเมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้วมาได้ชวนเมื่อดีเศร้าไวๆ
โอ้ โอ้โดยผู้ทางไปก็
เศร้า ได้สู้เอาแล้ว
เออ
เมื่อถ้าคุณอาจจะไปเบิ่งแม่ให้แน่
อา
แต่ว่ามีแน่พักตกนะ
โอ้
เบิ่งแล้วก็โทรมาบอกแม่เด้อ
เบิ่งธรรมเบิ่งอันนี้เนาะเบิ่งหมอดูพี่เนาะ
เพิ่นก็สิให้ถ่ายคลิปเอาเลยสิส่งให้หั้นนะ
เออ <laughs> โดยช่วยกัน
เป็นแบบใดแบบใดเนาะ
เฮาก็ช่วยได้ทำนี้แล้วเฮาก็เฮ็ดได้
เอ้ยเฮ็ดได้
โอ้แม่ขอบมุกขอบใจหลาย
จ้ะ เออ
เดินทางตลอดปลอดภัยเด้ออัดสามมาสำได้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนั่นก็ได้
มาบัดตอนเช้าบัดลงซะเนาะ
<laughs> คือว่าแล้วอยู่พุ่นก็ลงไปมันไกลพี่ไกลน้องก็มีแต่สองผัวเมียหั้นแหละเนาะก็พ่อลาวหั้นแหละเนาะ พ่อลาวก็จึงสิบ่ทันเมื่อติพ่อลาวน่ะก็ อยู่กับพ่อกับผัวหั้นแหละหลาย ให้พี่น้อง YouTube เฮาก็ผู้ไปผู้มาหั้นแหละเนาะ เพราะว่าหลายทางไป
คือตอนนี้ยังรอรถกู้ภัยแม่นบ่
ทางเขาอายุเพิ่นบ่
แม่น
ก็คือแบบลงด่วนเลยนี่เนาะ
หนูนา
อืม
มันเกิดแล้วเด้เนาะใครก็บ่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้
ใคร แม่นนะ แล้วก็ยังดีที่ว่าลูกผัวก็ยัง อยู่เคียงข้างตลอดได้นี่
ถิ่มบ่ปะ
แล้วก็ยังเทคแคร์ดูแลตลอดพี่น้องไปทางใดก็ยัง อยู่นำกันตลอดแล้วก็ได้ โอ้ย
เพิ่นบ่ได้พาเพิ่นก็เบิ่งซะเพิ่นเบิ่งได้เด้เนาะเพราะว่าเพิ่นพาแล้วเพิ่นก็สิคอยดูแลเฮาดีกว่านี้อยู่
เพิ่นเว้ามาแล้วว่าคันเมื่อมื้อแรกเพิ่นก็เฮ็ดให้แต่ว่ามามื้อสองมื้อสามหวยมันก็เริ่มไข้เริ่มบวมเพิ่นก็บ่กล้าต่อ
เริ่มไข้มันก็
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็ย้านความเสี่ยง
ย้านแล้ว เสี่ยงงานผู้นี้ก็อันนี้แล้วเนาะ
เสียงมันอักเสบเสียงมันนั่นนั่นนี่
แล้วก็บ่ติเพิ่นตัวนี้เนาะเพราะว่ามื้อแรกหาจะติดแบบว่า
เพิ่นก็เฮ็ดตามขั้นตอน
มื้อที่เกิดเหตุนะพี่น้องเนาะปกติก็จะผ่าได้เลยแต่ว่าคือทางญาติน้องแตนี่ บ่มีไผมาเนาะคันสิว่าแล้วก็มีแต่สองผัวเมีย มันบ่มีผู้ที่ว่าค้ำประกันให้หรือว่าเซ็นรับรองให้ทางแพทย์ทางหมอเพิ่นเนาะ ทางเพิ่นก็สิตัดสินใจก็บ่ได้เนาะสมมุติว่า เป็นนั่นเป็นนี่มาเพิ่นก็เดี๋ยวก็ว่าโทษทางแพทย์ทางหมออีกหั้นนะพี่น้องเอ้ยมันก็ต้องมีคน รับรองคนค้ำประกันหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เซ็นรองรับรอง
มา
มาแล้วแม่นบ่ ตั้งมกตั้งใจได้ล่ะเอ้ยเครื่องของน่ะบอยล่ะ
ใจเย็น เปิดทำไม โทรศัพท์แล้ว
โอ้ย บ่ให้เจ้าคิดอุกคิดอ่างได้ล่ะเอ้ยให้เจ้าตั้งมุกตั้งใจได้นี่เพิ่นสิพาเจ้าไปรักษาเนาะປິ່นปัว
โดย
หรือว่า
ภาพ
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดได้ได้ซะ
พี่น้องเนาะก็สิได้ย้ายโรงพยาบาลบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าปรึกษากันหลายคนแล้ว ก็สินำส่งน้องลงแข่งบัดนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
สู้ได้ล่ะเอ้ยทั้งสองก็ได้
รถกู้ภัยก็มาฮอดแล้วพี่น้องเนาะมีแต่ว่าสิย้ายเครื่องย้ายของก็ย้ายน้องเตลงไป
ก็อุกใจนะพี่น้องเอ้ยเนาะ
แขงเด้อบัดนี้พี่น้องเนาะ ลงไปนำส่งลงไปพุ่นบัดนี้พี่น้องไปปรึกษากับหลายๆคนหลายๆทีมงานก็
อืม
คิดแบบเดียวกันว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย
วันนี้ก็เลยทีมงานส่องอ้ายๆเพิ่นแหละเนาะมาก็วันนี้ก็ดำเนินสิ
แต่ว่าก็ย่านก็ขอบมุกขอบใจ FC เนาะที่ว่าเพิ่นเข้าเบิ่งแล้วก็แนะนำมา
โดย แล้วก็
แต่ก็หลายเสียงหลายกระบอกพี่น้องเนาะก็ให้กำลังบอกกำลังใจ
ให้กำลังใจเนาะ โดย
มีแต่ว่าอย่าให้แล้วล่ะเด้อมีแต่ว่าเอาแบบนี้ซะบ่อยเอ้ยเก็บเครื่องซะลูก เก็บเครื่องแล้วก็เตรียมตัวละลงไปพุ่นน่ะมันก็สิดีสิเศร้าหรอก
อืม ตั้งมกตั้งใจได้ล่ะเอ้ยเฮ็ดได้
น้ำเป็นในเป็นหยังก็เก็บใส่ถุงเอาไป
อืม
กินอยู่พุ่นลูก บ่ต้องให้บ่ต้องให้
อืม
ฮะความคิดเป็นนี่ได้นะ บ่อยากไปบ่หรือว่าแนวใดเฮาต้องไปได้ล่ะเพราะว่าเพิ่นจะให้ดีให้เศร้านางเอ้ย
อืม
พวกเอื้อยกับทีมงานหลายๆคนก็ปรึกษากันแล้วก็เจ็บจอก FC ก็เห็นดีนำตัวนี้น่ะหลาย
โดย
อยู่ไปก็คือเว้าแหละเนาะ เก็บเครื่องเลยล่ะเก็บเครื่องเลยเก็บเครื่องค่ะเพิ่น เก็บเครื่องเก็บเครื่อง
ช่วงที่แพทย์หมอเพิ่นทำงานเพิ่นบ่ให้ถ่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักมือ
ปกติ ง่ายลงไปห้องหมอ
ขาใหญ่นะมัน ตัวขาใหญ่เลยบ่
ก็บ่ฮู้นำเพิ่นน่ะ
แต่ว่าด้ามจังซี่ไว้4มื้อแล้ว
แม่นล่ะ
ปวดแห้งมาวันนี้
ตอนนี้แต่ว่าออกก่อน
แพ้แล้วปกไว้แล้วก็พลิกขึ้นเตียงได้เนาะได้อยู่บ่ปิงโตได้อยู่บ่ได้อยู่เนาะ
โอเค ได้ เจ็บหน่อยหนึงอดเอา
อดเอาหั้นแหละล่ะเออแต่ก็เซา
อดเอาอดเอานางเอ้ย เดี๋ยวก็เช้าอดเอา
นี่ เจ็บเจ็บ
ตอนนี้ทางทีมงาน
เอาคนขึ้นรถแล้วก็เครื่องของแล้วก็สังเก็บขึ้นรถน้ำหลังเนาะเป็นแผ่นถอกแผ่นเพชรสังเก็บขึ้นน้ำหลัง
เออ แม่นๆเพราะว่าหา
เอาคนก่อน
ทางนี้
เอาข้างตัวมันบ่เจ็บทีแหละ
นี่ออกก่อน ชูปฏิซื่อๆบ่เจ็บ
อันไปเก็บอันนั้นเพิ่นนะครับ ไว้อันเคสโทรศัพท์ตัวนั้นล่ะ เก็บเอาแม่น้ำตัวนั้น เก็บเอา
เบื้องบ่เจ็บ
เอาเตียงไปนำเลยบ่ เอาเตียงไปนำเลยบ่ด้วย
เขาเบื้องเจ็บ แม่เขาเบื้องเจ็บมันดีกว่า
เพิ่นสิพลิกโตเลย
แต่ว่าสิเจ้าบ่ต้องครึ่งขาตัวนี้เด้อแต่เจ้าใส่ขาตัวนี้ยันตัวเข้ามา ส่วนเจนี่คือบ่สิครึ่งเจ้าบ่ต้องครึ่งมันเลยถ้าเจ้าครึ่งเจ้าสิเจ็บแฮง
อืม
บ่ได้เข้า
จับเมียเนี่ยละ
โอเค เลยเข่า บ่แข่งกัน ป้า จับไว้
ประคองแข้ง
บ่ต้องพึ่งเด้อ
บ่ครึ่งขาบ่ครึ่งขา
ตอนนี้ก็สิได้นำส่งน้องลงไปโรงหมอแขวงพี่น้องเอ๋ยเนาะ
สะโพกสามารถยันตัวเองได้บ่
ตอนนี้เพิ่นก็ทางทีมงานกู้ภัยเพิ่นกำลังมาชดช่วยเนาะทุกคนเนาะ
กำลังสิเคลื่อนตัวเนาะขึ้นไปเตียง
เฮาก็ช่วยสุดความสามารถพี่น้องเอ๋ยก็สุดความสามารถอีหลีรอพี่น้องเนาะก็ หลายผู้หลายคนก็เป็นเสียงกระบอกเดียวกันเลยเนาะว่ามันนั่นแล้วก็ย้ายโรงพยาบาลว่าซั่นพี่น้องเอ๋ยเนาะเฮาก็
เลย
ทำตามเพิ่น
เปิดเก่า
ก็อยู่พี่ก็เพิ่นก็ทำตามขั้นตอนเนาะทางแพทย์ทางหมอเฮาก็พี่น้อง
แม่นที่เพิ่นก็ทำตามขั้นตอนแม่น
วิธีเด้อปั้นคุกเข่า
ตอนนี้เฮาสิย้ายไปบ่อนที่ใหญ่หรือว่าโรงหมอแขวงพี่น้อง
เจ้าใส่ตัวนี้เป็นหลักตัวนี้บ่ต้องนะโอเค มา ยันมายันก้นจะมายันมายันมา โอเค โอเคป่ะ
โอเคเนาะ
ถ้าเจ้าเอาตัวนี้ลงมันเจ็บกับคุกไปเลยก็ได้
โอ้ถือว่าโอ้ยก็ง่ายๆนึงซะนี่เนาะหั้นเด้สมว่าผู้ชำนาญเนาะ
คุกแล้วใครเนี่ย
อืม
ผู้ชำนาญน่ะแป๊บเดียวนึง
นี่ก็ซ้ำแพทย์ผู้หนึ่งเด้นี่เนาะ
เออ
โอ้ย
บัดคือผู้ข่อยบ่ชำนาญน่ะแค่เปลี่ยนแพมเพิร์สซื่อๆก็จนสิเป็นอื่น
ตัวนี้พุกไปเลยก็ได้ มันจะตึง
ถือว่าเรียบร้อยเนาะ
เอาผมเลย
อันผ้าห่มน่ะเดี๋ยวค่อยเก็บเฮียนกันก็ได้ล่ะ
ส่งนี้บริษัท
อ่ะห้ามพับนะลูกพับแล้วก็จังเตรียม เอาล่ะเราต้องเตรียมพับ
เดี๋ยวสองคนได้ ได้สองคน ได้
เรียบร้อย
อืม
ขามันต้องพึ่งเลยขา
อ่ะอันนี้พี่น้อง
เก็บของเจ้ามานี้ เก็บเครื่องเก็บของเด้อ
เก็บเอาล่ะไอ้เครื่องของนะพับเอาบัดนี้
ไปสิลงไปเป็นหมู่นำบัด
มีแต่สองผัวเมียกับทั้งพ่อหั่นแหละ
สองผัวเมีย
กับทีมงานอ้ายเพิ่นนั่นแหละบ่เออ
อันนี้เด้เก็บซอยแล้ว สอบว่าแม่นเบิด
อืม
ว่าย่ำไปลงก็ดอก
แหละหมอนเด้
บ่มีแต่ทีมงานอ้ายเพิ่นบ่
สิเอาไปเบิดบ่ล่ะตัวใด
อืม แม่นบ่เลย
ส่งนะคันมีเงินแล้วคือส่งอันส่งแต่ละทงน่ะ
ส่งอันน่ะเนาะส่งรวมๆน่ะเนาะตา
ใส่ให้เด้อ อืม
อืม
ใหญ่ๆแท้
แต่ว่าอันขาวหมอหั่น
อืม เครื่องก็
เพื่อเนาะแบบใส่ให้เพิ่นเลยนะ
เอา
เห็นเพิ่นใส่แต่เป็นเพิ่นอายในนี้
แม่นแล้วผู้หญิง อืม
คุณยางบ่มีบ่แม่น
มีถุงยางบ่ล่ะ
ต้องหอมบ่
บิดบ่
ได้บ่
เดี๋ยว
อืม
ไม่เอาไปนำบ่ตัวใดบ่เอาไปกับป้าเลยค่ะมันบ่จำเป็น เอาแต่ตัวจำเป็นไปก็ได้
อืม
แต่โตแต่เฮากินก็เอาเมื่อเลยเนาะ
แม่นล่ะ
เอาเมื่อ
อืม เสียงชนบทเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่ในห้องหมอ อันนี้นอกเพิ่นบ่ให้ถ่ายเนาะแต่บัดนี้เฮาก็ถ่ายตอนที่น้องเพิ่นขนเครื่องเนาะสาวแพง
ถ่ายเทศกาล
โดยอันนี้ก็บ่ตีเพิ่นเนาะกฎอันระเบียบของเพิ่น
โยกย้าย
โอ้ทางนี้ก็
ปัวเนาะหรือว่ารักษาของทางน้องเพิ่น คือว่า อยู่หลายมื้อแล้วเนาะทาง ได้โยกย้ายทาง น้องเพิ่นลงแขงว่านี่เนาะแขงสวนเขตพระพี่น้องเองเนาะบ่อนใหญ่บ่อนทุก อยู่เมืองอยู่แขงสวน
ไปแข่งเนาะไปห้องหมอแข่งพี่น้อง
แม่น
ของอยู่ของกินนี่ถือไปนำ
เฮาก็ได้แต่ถ่ายทำเนาะ ถ่ายทำให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าทาง FC หลายผู้หลายคนนั่นแหละ
มาเบิ่งมาแยงเนาะ
แม่
นี่พี่น้องไว้เฮ็ดได้
ช่วยน้องเพิ่น
ก็ดีมุกดีใจนำแหละที่ว่าเพิ่นได้อันลงไปห้องหมอแข่ง อันนี้เป็นของกินเนาะ
ในตู้บ่
โอ้ เหม็นบูดบ่ได้บ่ล่ะคือกินแท้นี่
อยู่มื้อนี้แหละของมื้อนี้
มื้อนี้บ่โอ้ คือกินแท้
อัพแท้
แต่ว่ามัน อยู่ในตู้โอ้เข่า บางหลาย
อย่าลืมเด้อกระเป๋าเด้อเก็บเอาเบิดเด้อ เด้ส่งยืนให้ทางเรื่อยทางนั้น
ไปได้ปะ
ยานี่เอา
เอาล่ะเอาไป
เอาเบิดรถล่ะ
ของเจ้าซื้อไว้ได้เด้
คือเอาข้าวหน้า
เก็บไปเบิดเก็บไปเบิดเครื่องใส่เครื่องซอยนมเนย
โตนขยะน่ะเก็บใส่ถุงต่างหาก
บ่ได้กินแล้วก็อันนั้นปะ
เอาน้ำตัวนี้มันยังอยู่ละเอาไปรถนี่ เอาไปกินรถนี่ซื้อเพิ่นกระแพงคือหยังนี่ อันนี้ถุงขยะตัวเนี้ย
น้ำใน เอาเบิดเอาบ่ เก็บออกมาเบิดเป็นผงเป็นเพิด บ่ได้กินหยังเลยนะยัดเข้าไปตู้ มีเวลากินเนาะมันบ่อยากบ่หยังคือว่า
ยังอยู่เข้าอยู่แต่ว่าเข้ามันเย็นเข้ามันหลายมื้อแล้ว
ฮะ ตัวใด
มีแต่ว่าเอาให้อันผู้ที่เพิ่นมาเยี่ยมหั่นล่ะให้เพิ่นเอามื้อเพราะว่าเอาไปมันก็กินบ่ได้ตัวที่ข้าวเพิ่นอุ่นมื้อนั้นหั่นเด้
เอาออกรถล่ะเอาออกรถ จะได้อันบ่มีไผฮู้แล้วเอาออกมันสิเน่าสิเสียนำ
หนักเกินไป
มันสิเหม็นหั้นนะ เอาออกข้างนอกรถ
อุ๊ยตายว่ากู เฮ็ดอันนี้แล้วเหี้ยฉัน
เป่าแบบรวนเนาะแบบเอา แบบกะทันหันหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปแบบเร่งด่วน
เจ้าได
เพิ่นเว้าหยัง
เครื่องนี่
อ๋อขึ้นรถพุ้น
ขึ้นรถเพิ่น
อ่า เบิดแล้วบ่
ไปเจ้าไดเก็บบ่พอแล้วบ่
โชคดีเด้อบอนิว
โดยโดยโดย
ฝากนำเลยเด้อ
โดย
เอาผู้ว่าเฮา
โชคดี
ทางภาษาสำหน่อยเฮา
ไปเป็นหมู่น้องเพิ่น ไป
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปแล้ว
อ๋อ
น้องนิวไปนำเพิ่นบ่
เอ้าแล้วไผสิขับรถน้องนิวลงซะบัดนี้ โอ้ เอาพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายโชคดีเดินทางปลอดภัย
ไปไป
ไปแล้วพี่น้อง บัดนี้บ่าวยาวเพิ่นสิขับรถคันนี้ลงโอ้ไปน้ำลังเนาะ มีไผแน่สาวเอ้ยไปนำน่ะ สี่คน
ดีแล้วเชียว
หยัดไว้ท้ายรถคือเก่าเออเวลาไปแล้วให้เพิ่นไปถิ่มอยู่พุ่น
ตลาดเคไปต่อ
เฮ็ดได้ใช่ไหม
คือรถคันนี้คือว่านิ้วเพิ่นขึ้นเพิ่นจะให้ขับ บ่ยาวบ่
พระเอกเพิ่นน่ะแล้ว
ไปคนอยู่ ไปไปบัดนี้
เอาไป เออ เอาเดินทางปลอดภัยเด้อเด้อเด้อโชคดี
โอเคโอเค ไป
ไปกันบัดนี้พี่น้อง
โชคดีมี
ผากน้ำในเด้อนะเด้อ
คือว่าหลายคนอยู่ไปนำกันกับพี่น้องเลย
มันไกลในเฮาก็ฉีนั่นใน
อ้าวภาระเร่งด่วนกระถิ่มฮอดเมียเนาะบาดนี้
ถิ่มฮอดเมีย
เออ
บ่ลาฮอดเมียบ่นะ
ไปเลย เร่งรีบ
เนาะเร่งรีบ
ดี
บ่ได้นั่นฮอดเมียนี่
เอาโอเคสาวพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ตอนนี้ก็
ไปแล้ว
ส่งน้องเต ลงเร่งรีบพี่น้องเนาะไปสายด่วนเลยพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็ขอขอบใจ FC เบิดทุกคนเด้อเข้ามาให้กำลังแรงใจเนาะเบิ่งตั้งแต่ต้นจนฮอดปัจจุบันพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าติดตามอยู่โรงหมอแขวงบัดนี้พี่น้องเนาะ
นี่มันต้อง
มีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยขอบใจ FC เบิดทุกคนเนาะส่งมาร่ำรวยเงินทองสบายดี